สิ่งประเสริฐใดหวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีตาคืน ทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่น สิ่งประเสริฐใดหวังตั้งใจ ให้ได้สม ดังฝันใฝ่ ให้คนรักมากมีตาคืน ทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย
ครับในโอกาสนี้ขอเชิญท่านอาจารย์วิมลคำศรีหัวหน้าชั้นนะครับ ได้กล่าวอวยพรให้กับท่านอาจารย์ครับ
ที่เป็นมงคลมากนะคะสำหรับพวกลูกศิษย์ที่ได้มาร่วมงานในวันนี้เพื่ออวยพรอาจารย์ค่ะ เมื่อได้เป็นตัวแทนก็ขออวยพรให้อาจารย์มีพลานามัยที่สมบูรณ์สุขภาพดี ทั้งคุณพี่ด้วยนะคะ ทั้งครอบครัวเลยค่ะ แล้วก็ มีพละกำลังเยอะๆ เพื่อ จะสอนลูกศิษย์ต่อๆไป มาไม่ไหวก็จะไปรับถึงบ้าน ขอขอบ
ผมจะเรียกพี่อาคม <laughs> เพราะว่าบังเอิญนะครับ มีส่วนร่วมในงานบางอย่าง มีความผูกพันในเรื่องของเสียงเพลงมากกว่านะครับ แต่ว่า พี่อาคม มี ทั้งความตั้งใจและมีพลังหลายๆอย่างที่จะทำให้วิทยาลัยสารพัดช่างมีชื่อเสียง แต่ บางครั้งนะครับ ในการที่ มีความตั้งใจนะในภาพ ในนี่ผมพูดจากใจจริงเลยว่าในพี่อาคมต่อไปครับ ที่ยังเป็นบุคลากรที่มีคุณค่านะครับ อย่างน้อยนะครับ ที่สร้างอะไรไว้เนี่ยนะผมว่ามันไม่เลือนลางหายไปอย่าง ลูกศิษย์ ก็ไม่ต่ำกว่า10กว่ารุ่นนะที่พี่ได้สอนมาเนี่ยนะเขาต้องประทับใจพี่แน่นอนนะในส่วนตัวผมก็ยังเคารพพี่และ หลังจากที่ ไม่ได้ทำงานตรงนี้เราก็ยังมีสัญญาร่วมกันว่าจะต้องทำงานกันต่อไปก็ขอให้พี่มีความ
ความรู้สึกของท่านอาจารย์นะฮะโดยเฉพาะวันนี้ที่สำคัญและก็มีครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาเรียนเชิญท่านอาจารย์ครับ
ก็ดีใจนะแล้วก็ ลูกศิษย์ก็มากันเยอะ ขอบคุณ ลูกศิษย์และท่านผู้มีเกียรติทุกคนนะครับที่มาในงานนี้ครับ ขอให้ มีความสุข มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงแล้วก็ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพขอบคุณครับ
พูดน้อยแน่นอนครับคนที่จะความรู้สึกท่านต่อไปคงจะต้องฟังเสียงนะฮะคุณพี่
ค่ะ ก็ ปีนี้ก็ 74 เต็มนะคะกำลัง จะ 75คือ 75 มาวันนึงแล้วค่ะ 74 เต็มเมื่อวานนี้นะคะ <laughs> ก็อยู่ใน คือนับว่าเป็นสวนะ แต่ไม่ใช่สวธรรมดานะคะ สวก็ชราแล้วล่ะค่ะ แต่ว่า ก็ยังมีใจที่จะแบบ จะสอนลูกศิษย์นะคะ เพราะว่าทุ่มเทมากเหลือเกิน กลับบ้านนะคะ ก็ไม่ใช่ว่ากลับไปแล้วจะนอนนะคะ ทำห้าก็ตื่นขึ้นมาแล้วค่ะ เนี่ยเพื่อลูกศิษย์แท้ๆเลย ทุ่มเทจริงๆค่ะ อันนี้ <laughs> ค่ะก็ ขออวยพรให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ อยู่เป็น กำลังใจให้ลูกศิษย์ ต่อไปให้มีแรงแข็งแรงเยอะๆ <laughs> จะได้สอนลูกศิษย์ต่อไปได้อีกนานๆค่ะ
ครับขอบคุณเดี๋ยวท่านด็อกเตอร์
แล้วก็ ผมไม่ใช่นักกลอน ก็แต่งกลอนอาจจะไม่สละสลวยไม่ถูกทันชลักษณ์อะไรก็ต้องให้อาจารย์สมโพธิอ่านความผิดพลาดต้องก็ยกให้เขา <laughs> ครับ
ขอบคุณนะฮะท่าน ด็อกเตอร์นภากิตตัญชลีนะลูกศิษย์รุ่นที่104นะฮะขออนุญาตอ่านกลอนแล้วก็ถ่ายภาพไปเลยนะฮะ ขออัญเชิญพรพระอันประเสริฐ อาจารย์เกิดวันที่5มิถุนา ให้ประสบแต่ความสุขทุกเวลา เทพเทวาโปรดได้มาประทานพร ให้อยู่ดีและกินดีมั่งมีสุข จงแคล้วคลาดทุกภัยใดๆหนา คิดประสงค์สิ่งดีๆจงได้มาสมปรารถนาทุกๆสิ่งมิ่งมงคลครับแหมเสียงปรบมือ ให้เกียรติกับท่านดร.นภา กิตตัญชลีนะครับลูกศิษย์รุ่นที่100กระซิบมาบอกว่าอย่าเพิ่งแจกเดี๋ยวกลับบท <laughs> ตอนนี้นาฬิกาผมทำไมมันเพิ่งทุกสนานอาหารนี่ขออนุญาตนะฮะว่าเป็นรอบ2รอบ3นะครับ